ก็ลังคึบๆพี่น้องไงสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเด้อยินดีตอนขับก่อสู่รซ่องเบาไก่น้องชายละเฮา,านะพอสบายพี่น้องเไยน้องชายเป็นยังมาขึ้นนี่เรื่องอะไรพ่อจะพาน้องชายเฮาไปหาหมอไม่ยังหรเอาเงินหาฟัน

เจ้ามะนังงเห็นจังพี่มันบอกไม่มองนังมันเด็ดขึ้นยืนอยู่ซุ่ก็ได้ยืนนะเอาแบบนีึ้นฮึมมันบ่แดดนะยืนมันเจ็บเอวบ่ได็ดแล้วหเอ้าไปซื้ออะไรบ๊ะมมานโอควาใส่บ้างเออพี่เนี่ยต้องใส่สัมมานโอควพี่น้องเลยเสียหายเป็นจีบเนาะต้องใส่เสียแค่ละบ้าหูไปเนี่ยไฟหลอกระหมัว ออมอนี่หล่อริมอนจักไัยไง่บปแมนนะนี่เต้าหามทะเลติดดุฮะอ่าอือ้หูทเติดอ่ามอมีหกบ่ีออเป็นอะเฮียนขาบติดบ่เป็นอะเคียนหระาบะติดบ่ก่อนอื่นถ้าใส่มัดหน่อไปหงมหมอ

แล้วหนาพิษกรุณาใส่ผ้าพิษปากเพื่อความปลอดภัยระยะห่างจักเมตรเนี่ยวะเนี่ยมันเคลื่อนยังเป็นยังเอิงอยู่ มันมันตกคำมากครับอันนั้นเป็นว่สบาก็แดดนี่น่าแบบนุ่เมือแบบอาบโซนิตโต ฝาแมทกับไล์เนาะสิมาแต่กล่องเดียวจริเอ่ link, hm, อทำให่ในตนต็นเ็นันส่วนมัพนักงาบาทอ๋อเรียกใส่เต็นลุกนั่นเลยแม่เนี่คอยกันซื้อมากองหนึ่งกแต่ถ้าเราถ้าเราบานถล้ระบาละใส่ดเวลาเออให้เาพอดีเลย không ma là phi long ma đâu, bên nó đây lấy xịt da vô, vào vào, hả? kiệt tít cái, bỏ bỏ ạ, cách này.

ปลาดติดติดนี่ฮะเอาติดนี่เป็นวัดเป็นคอมมิแานอือถ้าก็มาแต่นี่แหละ

ทักงามใช่ไงามบ่ทนเงเห็ยังไง่ายคลิปไปนั่งดีๆกันเด้ออายคุณสาวบานไหนนะบ้านไหนก็บ้านไหนลำบองบนำบองลำบองลำบองเมืองไหนนอนีึเมืองใดก็ใหญ่เกอออ่ตงกอกล้บ้านบบจัด มาลำบองลำบองลำบองกับไก่ย่างบูเขาย่างบูอือกันบอโทรมาเมื่อไหร่ก็อิสบ้าโทรมากกับปอเดลลาอ๋อสื่ออะไรอนสบ้าสบ้าสบ้าแก่สบ้าแก้วไม่ได้สื่อยังไงดาวดาวดาวใหญ่เบิ่งบะ นี่กซื้อยังครับคุณนี่นี่คุณนี่ก้อยคือก้อยอ๋อยากเป็นนิโบะเลยยางเป็นนิโบอโอ้ยยังเป็นอยู่นางไหมอยู่นังเลยต่างกันแค่นิโบกับก้อยอ่าถามยรอหยอกเสือพี่นังเด้อเดี๋ยวยังไหนล่ะเอมึงดู

Cái hữu, nào Ai, ở... Sa... sa Nó nào? L-E-O ní nào? <laughs> Cái mắt này nó nọ Cái nát nó bọ thôi sắp là một cắt tối nọ Nó ว้าผ wow. ู <c oughs> <house> bueno, <c oughs> <c oughs> ้บ่าลายลไลก็จะมองกักโตนะนี่ออกซ์พ่อแล้วพี่น้องบเพ้าันแล้วพ่อแล้วทุนนี้ผมจะสู่วันทองเป็นน่องไว้จังโอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงพีงสามีเด้อพี่น้องเด้อโยดีมีแห้งสกู๊ตคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยด้วยเมื่อนี้สั่งเข้าไปงามพี่น้อยนอกอื่นพลาด